วันนี้มาแพ็คคู่เดนแดนสวัสดีค่ะ มาที่ห้างนะคะ มาทำธุระเกี่ยวกับโทรศัพท์ลูกค่ะ อ่า แม่ยังให้ได้ฉายรูปบ้างเนาะ ก็ไม่ให้ฉายรูปได้ไงล่ะลูกสาวอะ อ่า เพราะว่า <laughs> เขาก็เด็กเขาก็ฉลาดเนาะ มาธุระโทรศัพท์เขาแม่ก็ต้องจ่ายตังค์อ่ะ ไม่ให้แม่ฉายรูปก็ยังไงอยู่เนาะ ค่ะ พามาดูโซนนี้ค่ะเขาตกแต่งประดับประดาอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ มีของตกแต่งมากมายหลายอย่างจ้า ใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาที่ห้างนี้ได้จ้า หนูไม่เอาการ์ตูนเหรอลูก ไม่เอา หนูโตแล้วผลวะ อืม แค่จับเฉยๆผลวะเด้ อืม จักรยานเด็กน้อย จักรยานคนโตก็มีจ้า โซนนี้ ขนมนมเนยเยอะแยะมากมาย โมมี่ชอบมากเลย อุ้ย แอบถ่าย อุ้ย อยู่ข้างหลังด้วย อ่า เดินไวมากเลยแม่ก็ถ่ายคลิปแทบไม่ทันเลยพี่น้อง มีโซนผลไม้เยอะแยะมากมายหลากหลายมาให้เลือกจ้า อะไรลูก เอาไหม กินไหม ไม่เอา หนูแค่ดูเฉยๆว่าลูกอะไร นี่จ้าผักสดมากจ้า ตอนถ่ายคลิปนี้ก็จะมีเสียงเพลงเสียงดนตรีในห้าง ก็มา มาอัดคลิป เอ่อ เป็นเสียงพูดทับเอาค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่บ้านเนาะ จะได้ยินเสียงนกเสียงไก่จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บค่ะ อันนี้มีแตงโม โซนนี้ก็แตงโมจ้ะ แตงโม แตงโม มีทั้งแตงโมอ่ะ และน้ำผึ้งแตงโม แตงโมอะไรแดงๆอ่ะพี่น้องแตงโมนั่นแหละ จ้ะลูกอะไรคุลุนคิลินอยู่นี่จ้ะ โซนนี้เป็นเบเกอรี่จ้ะ น่าทานจ้า โดนัท ไม่ลูกเอาไหม ไม่เอา ลูกบอกไม่เอา ไม่เอา แล้วเอาอะไรนี่ล่ะลูก นี่ไงเนี่ยเขาอยากได้นี่ เอาแล้วเอา เอาอีกไหม ไม่เอา เอานี่ไหมลูก ไป อย่าอาย ไม่ต้องอายไปคิดตังเลย อ่ะ เดี๋ยว ในช่วงที่ลูกคิดตัง อ่า แม่ก็มาสั่งนี่เลย วาฟเฟิล เพราะว่ายืนรอมองมาเห็นอยู่ตรงนี้พอดีเลยพี่น้อง ชิ้นละสิบบาทเองจ้า เขาก็จะอบให้เราร้อนๆอีกนะพี่น้อง อบให้เราร้อนๆ เอาอะไรไม่ลูก เอาอะไรอีกไหม ตะโกนถามลูกเนาะ ลูกก็บอกว่า หนูอยากได้ชีส มีชีสไหม อ่า มีนี่ไงชีส ชีสกี่ชิ้นลูก เขาบอกว่าสองชิ้นอ่ะเขาก็แพ็คให้แพ็คให้นะอ่ะเราก็จะจ่ายตังค์ อันนี้ค่ะตังค์รับตังค์ค่ะ รับตังค์หน่อยค่ะอ๋อค่ะ อ๋อนี่นี่เราก็นึกว่าเขาจะยื่นมาโซนนี้เอาอ้อมมานี่ค่ะอ้อมมานี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะไปหาที่กินขนมกันเรา ไปตรงไหนดี เอาแค่นี้เหรอลูกเอาอะไรอีกไหมไม่เอาว่างั้น ชุดนี้สวยนะพี่น้องเนาะจ้าเสื้อผ้าก็มีหลากหลายจ้า เสื้อผ้าก็มีหลากหลายเนาะนี่มานั่งโต๊ะตรงนี้เลย ไม่ว่าจะไลฟ์สดนะ เดี๋ยวอีกโทรศัพท์อีกเครื่องมาไลฟ์สดที่อีกเครื่องก็ถ่ายคลิปไปด้วยทำคลิปไปด้วยเนาะชิมดูก่อนอร่อยไหมอร่อยแล้วเราก็ไลฟ์สดไปด้วย สร้างภาพไปด้วยนี่ไส้ไส้ฝอยทอง นี่ไงพี่น้องไส้เต็มๆเลย น่ากินมากจ้าอะไรอะลูกนี่ไงยืดออกมาแล้วอะไรเนาะอะไรของเขาเนาะกินซะแม่ไม่กินหรอก จนแม่จะกินนี่ วัฟเฟิลรวมมิตรอืม อืมอร่อยมากอืมที่ห้างไม่มีไก่ขันจ้าแต่นี่มาพากเสียงทับที่บ้านจ้าพี่น้องอร่อยมากจ้าขนมเขาน่าทานทั้งนั้นเลยจ้า ใครผ่านไปผ่านมาแวะแวะมาเดินพาลูกพาหลาน พาครอบครัวมาเที่ยวได้จ้าห้างที่บ้านดุงเนาะ จากขนมเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยจ้า ไปนั่งกินกันแล้วเขาก็ ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสก็ห่อของขวัญได้จ้าดูนางไปซื้อไอศกรีมให้แม่กิน ถ่าย ถ่ายภาพให้แม่ด้วย น่ารักมากเลยค่ะลูกสาว รู้จักเอาใจแม่ด้วยเนาะอืม นี่ค่ะน่ารักค่ะเค้กเค้กน้อยๆก้อนน้อยๆค่ะถ่ายรูปคู่กับลูกสาวขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิป กดไลค์คอมเมนต์ฝากแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้า